สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น
นี่เขาพูดเป็นไทยกลางเลยกันเลยเนาะ ใช่เลย
ต่อจากครั้งที่แล้ว จากสงครามหุ่นยนต์ที่ทะเลทราย
อ๋อ
ทำให้เราผักผลไม้นั้นโกรธ ประมาณห้านาทีสามสิบกว่าวิ มัน มันเตะหุ่นยนต์
ม้าของดาวเตะบาเยิร์นมิวนิกอย่างโทมัสมุลเลอร์
มันฆ่าหุ่นยนต์ได้
ให้นักกีฬาเยอรมันทีมเยอรมนีใช้แข่งไม่ได้ขายให้นะ
<laughs> เอาเท้าจิกลงไป
เหมือนให้ยืมไปใช้
อืม
เออแต่เป็นม้าของแกอะไรก็มาเนาะ
เอ่อโทมัสมุลเลอร์ก็นักเตะบาเยิร์น
มันได้หยิบยาที่มันพกมาด้วย
ใช่เป็นเจ้าของม้า
ทีมชาติ ทีมชาติเยอรมนี
อ่าเอาม้าให้คริสเตียน คูคุกนักทีมนักขี่ม้าทีมชาติเยอรมั้นสรุปได้เหรียญทอง
โอ
โอ้ดีใจกับเขา เอาชนะผู้ท้าชิงจากสวิตเซอร์แลนด์และไทยแลนด์ซึ่งจบเป็นเงินทอง
เมื่อหุ่นยนต์มาเห็นดังนั้น
กัน แต่ไทยแลนด์นะขอยุติเหมือนม้าสะดุดอาจจะกลัวม้าเจ็บอะไรดู
ตูดูดู
ถ้าม้าเจ็บมันจะแย่ทั้งม้าและคนเลยเข้าใจไหมน้อง
เอา
น้องเลยตัดสินใจ
โอ้ เป็นอะไรในมือ
ไม่แข่งต่อ อันนี้เข้าใจได้นะข้อม้าเสียขาคือหมามันตายนะอันนี้คือเรื่องจริงนะ
มันก็ได้ได้ อื ม
ก็ไม่เป็นไรคือมาถึงโอลิมปิกแล้วบางคนจะมองอ้าวทำไมน้องไม่แข่งต่ออะไรเงี้ยอ่าตามนั้นจริงๆอ่ะน้องอะเสียม้าตัวที่เป็นคู่ใจกันด้วยซ้ำอันนี้ไม่ถือว่าคู่ใจ ไม่คิดดูว่าที่มีนักกีฬาขี่ม้านะที่ตีม้านะเขาให้ออกเลยนะ
มันได้สปาวหอกมัน แล้วก็ทิ่มแทง
ถือว่าทารุณกรรมสัตว์เขาจะหมายโบเอาแส้ตีม้าแส้ตีม้านะ
ทะลุตาย และสุดท้าย
โฟร์โมสโกโก้มัลติเกรน
เขาเป็นการใจ
มันก็มาโจมตีแบบที่กำลัง
วิตามินบีสิบสองสูงแคลเซียม
อ่าคู่มือคู่ใจอะไร ฝีมือนี่ก็ต้องยอมรับเขา
โอ้ย
สูงสี่สิบห้า
อ่ะ
อืม
เปอร์เซ็นต์
ม้าของโทมัสมุลเลอร์
ใช่เอามาให้แข่งเขาใจความหมายเนาะคือเป็นม้าดีเขาใจความหมายนะ
อะไรนะ
เป็นเจ้าของม้าดี
ไม่ต้องห่วงหรอกมุลเลอร์แกตังค์เยอะ
ปลามา
ตังค์เยอะใช่
ชนอันนี้พัง
นี่ไงม้าแกสวยอ่ะม้า ม้าเหรียญทอง
มันก็ต้องเข้ามือกันด้วยล่ะ
ได้เพื่อนได้ไหมไหม ไม่ไหว
คือไม่ขายม้าให้เอามาใช้แข่ง
ไม่ไหวเหรอ
<laughs> ไม่ขายให้
เอ้ยมันมา เอือ
เพราะคนเมืองนอกบางคนก็ขี่ม้าเล่นนะโบเขาจะประมาณเนาะซึ่งถามว่าสนุกไหมขี่ม้าสนุกมากโอ้โหมันผ่อนคลายนะ
แต่นี้น่าจะเข้ามือสุดแล้ว
เป็นความสุขสงบ
อึ
เหมาะกับการ
อืม
เอือ
แข่งขัน
ใช่ได้ม้าดีมาเยอะแต่คือจะบอกว่า
เอ๊ะ
ขี่ม้าสนุกจริงบัวอันนี้พูดถึงขี่ม้านะขนาดตอนไปฝึกงานแล้วพี่เขาพาขี่อุ้ยสนุกอ่ะเลยเข้าใจว่าทำไมเห็นไหม เด็กพิเศษบางคนอ่ะให้เรียนขี่ม้าเรียนอะไรช่วยได้จริงบูบูอืมเป็นความสำคัญอ่ะม้า แต่ม้าก็เป็นสัตว์ที่ตื่นอะไรอย่างเงี้ยต้องถ้าเราไม่เกณฑ์เขาไม่ตื่น แต่นั่นแหละถ้าเราทำถูกทำอะไรมันก็ไม่มีปัญหาอะไร
แต่เมื่อฉากต่อมามาถึง
แต่ม้าการดูแลใช้เงินเยอะโอ้โหอันนี้พูดจริง ใช้เงินเยอะจริง
ฉากต่อไป จะเป็นการทรมาน
ม้าพิการที่จะได้อยู่ต่อคือม้าพันธุ์ดีสุดๆจริงๆเท่านั้นเอาน้ำเชื้อกับให้ท้อง เขาถึงจะใช้ต่อตาม หมด ความสามารถแล้วอะ และม้าเป็นสัตว์ที่ แข่งกีฬาต้องระมัดระวังเพราะเขาเสียเหงื่อแล้วเขาเสียพวกเกลือแร่ออกเยอะโอ้โห เสียโพแทสเซียมออกเยอะเสียโซเดียม คลอไรด์ออกเยอะ ตายได้ว่าไงมาตายเลยเลย เอาบอสันเห็นบอคือในหนังอะไรที่มีมาเร็วนะเล่นไปหอดมานอนตายเลยนะ เล่นไปลุมใส่มา เสียงไปแดงลุมตาย ก็เรื่องจริงนะบัว วิทยาศาสตร์มาเสียเหงื่อที่จะหาเงินตาย ว่าแข่งกีฬาแบบนี้นี่ มีหมอสัตว์ไปด้วยนะทุกสนามนี่ประมาณ standby
ถ้าหากว่าหุ่นยนต์มันอาฆาตจริงๆ
สัตวแพทย์แหละ
มันก็จะเอาอาวุธมาฆ่าเลย เพื่อนมันก็คือแบบจะเอาอาวุธมาฆ่าเลย เอออย่ายกตัวดิ เอามือยก เออนั่นแหละ อาฆาต ถ้าหากว่ามันอาฆาตหนัก มันก็จะฆ่าคนคนนั้นดับชีวิตคนนั้นตายเลย
ม้าชั้นดีม้าเลิศเนาะดีก็
เอ๊ะ
นักกีฬาในส่วนใหญ่นี่รูปร่างเขาจะดีอยู่แล้วเพราะว่าเขาต้องฝึกซ้อมมาก่อนเออกล้ามเป็นมัดๆกันส่วนใหญ่นะ ที่เป็นกีฬาที่เขา
อาอันนี้แหละหุ่นยนต์อาฆาตจริง
ส่วนใหญ่แข่ง
ฆ่าหมด กระโดด โอ้ ดีแหละพลังอาฆาตหุ่นยนต์ จะฆ่าพวกนั้นได้อย่างง่ายดาย ถึงขั้นไอ้พวกนี้ไม่ไม่สามารถอาฆาตได้เลย
เลื่อยไม้ระดับเก้า
ด้วยน้ำมือ
Part of the Festival
ให้จะมีตัวไปเก็บอาวุธแทน
ผู้ซึ่งชอบการเป็นเกียรติ
กูชนะบ่อยมาก
เลื่อยไม้ก็สมกับกระบองอยู่ไม่ใช่เหรอ อาจจะอนุเคราะห์ ใช่เหรอ
ถึงเพื่อนมันจะ
ซื้อแบตมือดอกมาเลย
อาฆาตด้วยมันก็ แต่ว่าเพื่อนมันก็ตาย ดับคู่ ถ้าหากว่าปล่อยศพอยู่แบบนี้ นั่นแหละตาย นี่แหละดับชีวิตเรียบร้อย รอ รอติดตาม สิ่งที่กำลังจะมาในภายหน้า
อืมสเก็ตบอร์ดหญิงคนได้เหรียญทองก็น้องวัยสิบสี่
แต่
ออสเตรเลีย ของเราน้องวัยสิบสอง
ก่อนจาก
รุ่นต่อไปลูกๆอายุยังน้อยกัน
เอาไอ้หุ่นยนต์มาเจอกับไอ้นี่หน่อย
เนาะ
ทดสอบว่าขามันหนักไหมตัวถือไปหน้า
ดีครับ
พิว ไปไหม ใช้หัวหมู ตาย มา มา ทนโดนทง ทิ้ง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  ติงติงทิ้งติงทิ้ง ทิ้ง ทิ้ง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 
ส่วนมีไฟ
รู้สึกว่าอยู่ต้องมาถามเฉย
ไปไฟไฟเปิดอย่างเดียว ไปฝึกก่อนนี่ก็เก่งแล้วทำอะไรก็ดี เอาแบบเดียวเลยกันเนาะ
อืม
จริงๆ
ไม่ไม่แน่ปกติแม่ลงคอร์สเลยเนาะ
อืม อยากตังค์เงินมาเลยว่า ให้หุ่นยนต์ไปเลยแบบนั้น
บางคนก็ยังใส่ปีละเทื่อเลย
อืมกับบริวารเขาก็เก็บเงินเออ
แต่เขาก็เก็บเงินให้เขาก็บ่ได้มีเงินหลายอะอย่างน้อย
ข่อยก็บริวารอย่างในเขาว่าอย่างไรก็ดีไหนคือเขา
อย่างน้อยก็ปีละเทื่อนะฮะ
อืม ข่อยก็บริวารอะไรเขานะจ้าเขาก็ว่า ข่อยก็ เขาอู้ดีจังสันจังสี่ได้คุณหมอแล้วเขาก็เก็บเงินเขาจ่ายให้น้องได้เท่านี้เข้าใจความหมายเราไปเนาะ เขาก็พยายามของเขาแหละก็ไม่เป็นไรเขาก็พยายามเข้าใจเหมือนกัน เราก็ตามยี่สิบเอ็ดอย่าง แบบเดียวแบบ ครอบคลุม หลายอย่าง
เบรก เบรกเบรก
เอาที่สองช่วย
นี่ก็คือ การแจกจ่ายที่ดีที่สุด